สวัสดีครับพบกับช่องสวนบุญประจวบ Channel นะครับวันนี้ผมจะพามา ทำความรู้จักกับอีก ไม้ด่างอีกหนึ่งชนิดนะครับที่มีรูปทรงและมีสีสันที่ดูสวยงามนะครับอันนี้เป็น อิพิใบพายครับผมวันนี้ผมจะพามา ขยายพันธุ์ อิพิใบพายนะครับ โดยวิธีการวางข้อนะครับหลังจากที่เขาจะ มีกิ่งที่ยาวอย่างนี้นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาขยายพันธุ์ด้วยวิธีวางข้อกันนะครับอันดับแรกเลยครับเราก็ตัดตรงนี้ก่อนนะครับนี่นะครับตัดมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ ตัดเป็นก้านเลยนะครับ นี้จะทำแบบรวดเร็วเลยครับทำแบบง่ายๆนะครับ หลังจากที่เราได้มาแบบนี้เราก็จะ ตัดแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะไปทาปูนนะครับทาปูนที่บริเวณตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็ทาปูนเป็นที่เรียบร้อยนะครับทาทั้งสองด้านแบบนี้นะครับ นี่นะครับใช้ปูนแดงอย่างนี้นะครับทา ทาเสร็จแล้วก็ มาใส่กับมะพร้าวนะครับมะพร้าวจะเป็นมะพร้าวสับเล็กนะครับไม่ใช่มะพร้าวรองก้นกระถางนะมะพร้าวทั่วไปเป็นมะพร้าวรองก้นกระถางนี้มะพร้าวสับเล็กนะครับ จะยังไม่ใส่ปุ๋ยนะครับใส่แค่เฟอร์ไลท์นะครับที่เห็นเม็ดขาวอย่างนี้นะครับผสมเฟอร์ไลท์เพื่อช่วยกันเน่านะครับอันนี้ในแบบในรูปแบบสูตรของผมเองนะครับ ผมใส่กระถางสี่นิ้วนะครับให้แล้วก็จะตัดให้มันพอดีกับกระถางเนาะ ใส่มะพร้าวครึ่งครึ่งกระถางนะครับ ก็วางไปเลยนะครับ เราก็ ชำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ก็จะออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ผม ชำให้ดูก็จะเป็น อิพิใบพายนะครับ อิพิใบพายหน้าตาต้นที่แบบว่าโตแล้วเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับ สวยนะครับ นี่ก็ดูลวดลาย ประมาณนี้นะครับ นี่นี่ก็เป็นวิธีการ ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการวางข้อนะครับ ส่วนตอเขาเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นยอดใหม่นะครับ อันนี้เป็นต้นตอเขานะครับ เดี๋ยวเขาขึ้นยอดใหม่ขึ้นมานะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำ คลิปเกี่ยวกับเกี่ยวกับการขยายพันธุ์ของต้นไม้ชนิดต่างๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ